ตำนานกำเนิดรอกหยดน้ำ Low Profile Baitcast รอกตกปลาสำหรับงานตีเหยื่อปลอมที่นักตกปลาคุ้นเคยนั้น นอกจากรอกสปินนิ่งและเบทคาสติ้งทรงกลมแล้ว ที่นิยมกันมากอีกชนิดหนึ่งก็คือ รอกหยดน้ำนั่นเอง รอกหยดน้ำเป็นรอกเบทคาสติ้งขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะมือ มีรูปทรงคล้ายหยดน้ำตามชื่อของมัน มีชื่อเรียกในภาษาอังกฤษว่า Low Profile Baitcast รอกหยดน้ำนั้นได้รับความนิยมจากนักตกปลาสายตีเหยื่อปลอมอย่างมาก ด้วยขนาดที่เล็ก น้ำหนักเบา ประสิทธิภาพในการใช้งานสูง ลื่นดีตีไกล รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวทันสมัยสวยงาม นักตกปลาหลายๆคน จึงยอมละทิ้งรอกสปินนิ่งและเบสทรงกลม มาซบอกตกหลุมรักรอกหยดน้ำแทน แต่การที่จะ turn pro รอกหยดน้ำนี้ได้นั้น นักตกปลามือใหม่ ต้องผ่านด่านสายฟู่พันกันถึงจะจบหลักสูตร เนื่องเพราะความลื่นไหลของ spool จากรอกชนิดนี้นั่นเอง จุดเริ่มต้น เรื่องราวของจุดเริ่มต้นของรอกหยดน้ำนี้นั้นถือกำเนิดขึ้นในปี 1973 ที่สหรัฐอเมริกา โดยลิวชิลเดอร์เขาได้เปิดตัวรอก spool ความเร็วสูงในชื่อ Lew's Speed Spool Baitcaster น้อยคนนักที่จะคิดว่ารอกรูปทรงหยดน้ำที่ดูแปลกตานี้จะมีโอกาสเทียบชั้นได้กับรอกทรงกลมแอมบาสเดอร์ที่เป็นที่นิยมในสมัยนั้น จนกว่าพวกเขาจะได้สัมผัสลองตีลองเหวี่ยงมันออกไปดู ด้วยรูปทรงกระทัดรัดปูนแคบฝาครอบข้างเรียบเนียน ไม่มีปุ่มใดเกะกะเหมือนใคร ให้ความรู้สึกและประสิทธิภาพแปลกใหม่ที่นักตกปลาชาวอเมริกันไม่เคยเห็นมาก่อน จากนั้นในปี 1977 เมื่อ shimano ญี่ปุ่นได้ส่งรอก BM Series ออกมา ในชื่อ BB1 ถือเป็นรอกเบทคาสติ้งตัวแรกของ shimano และเป็นทรงหยดน้ำตัวแรก โดยผู้ที่ออกแบบนั่นก็คือริวชิลเดอร์นั่นเอง BB1 ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากนักตกปลา ยิ่งมือตีเหยื่อปลอม นักล่าปลาแบสพลาดไม่ได้เลย และในช่วงต้นทศวรรษ 1980 ริวได้เปลี่ยนผู้ผลิตเป็นเรียวบิในซีรีส์ V-Spoon ในชื่อ BB1N ซึ่งก็ยังเป็นที่นิยมก่อนที่บริษัทเรียวบิจะปิดแผนกตกปลาลงในที่สุด หลังจากนั้นริวชิลเดอร์ก็ได้มุ่งมั่นออกมาผลิตรอกของเขาเอง รอกตีเหยื่อปลอมที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ในหมู่นักตกปลาแบสที่ชื่นชอบการตีเหยื่อปลักดำลึก ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้น ทั้ง BB1 จาก shimano BB1N จากเรียวบิและ BB-1LE BB-1LG สไตล์สีดำเงินดำทองจากริวเอง ซึ่งเป็นรอกหยดน้ำคลาสสิกสุดฮอตที่น่าเป็นเจ้าของณช่วงเวลานั้น นอกจากนี้ซีรีส์นี้ยังพบในแบรนด์ Browning ด้วย สิ่งที่น่าสนใจของรอกหยดน้ำในยุคแรกๆนั้น คือการออกแบบที่ฉีกแนวเดิมๆในรอก baitcasting สำหรับตีเหยื่อปลอม ด้วยอัตราทดเกียร์ต่ำรอบ 4 และรอบ 5 เช่น 4.9 ต่อ 1 และ 5.1 ต่อ 1 ซึ่งให้แรงขับเคลื่อนที่ดีกับเหยื่อดำลึกสำหรับการตกปลาแบลสที่เป็นที่นิยมชื่นชอบขณะนั้น รวมไปถึงเหยื่อผิวน้ำด้วย ฝาข้างเรียบไม่มีปุ่มใดๆให้เกะกะเหมือนรอกอื่นๆ มือหมุนทรงใบพาย จับกระชับกว่ามือจับทรงกลมทั่วไป ความลื่นไหลของ spool ที่เมื่อใครๆได้จับสัมผัสมันดูก็ต่างทึ่ง ในส่วนของ Lew Childers นั้น ถือว่าเป็นพ่อมดแห่งวงการตกปลา ผู้กำเนิดรอกหยดน้ำกำเนิดคันทรงไกปืน รวมไปถึงคันไม้ไผ่สุดคลาสสิก เมื่อเขาได้ออกจาก shimano และเรียวบิ ก็มาทุ่มเทให้การผลิตรอกในแบรนด์ของตัวเอง ผลิตภัณฑ์ที่เขาเคยสร้างไว้ ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ 1970 ไปจนถึง 1980 แต่ก็น่าเสียดายที่เขาไม่มีโอกาสได้เห็นความสำเร็จ และความนิยมชื่นชอบรอกของเขาได้มากนัก เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินส่วนตัวตกในปี 1977 แต่โชคดีที่ครอบครัวของเขายังสานต่อบริษัทของเขาต่อมาจนปัจจุบัน จากจุดกำเนิดรอกหยดน้ำนี่เองนำไปสู่การพัฒนาจากแบรนด์ต่างๆ เพื่อแข่งขันกันในตลาดรอกตีเหยื่อปลอม ซึ่งปัจจุบันไม่ว่าจะ shimano daiwa Abu Garcia ก็ถือว่าเป็นแนวหน้าในบ้านเรา รวมไปถึงแบรนด์อื่นๆ ที่เหมาะสมกับการจับจ่ายของนักตกปลา ในแต่ละระดับมีราคาตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักหมื่น จากรอกหยดน้ำยุคแรก ที่ว่าขนาดเล็กลงจากทรงกลมแล้ว แต่ก็ยังดูเทอะทะเมื่อเทียบกับรอกหยดน้ำในปัจจุบัน ฟังก์ชัน ปุ่มปรับต่างๆ เพิ่มความง่ายและประสิทธิภาพในการเล่น ระบบต่างๆที่เพิ่มเข้ามาในแต่ละแบรนด์ ดีไซน์ ความสวยงามในแต่ละรุ่น ล้วนแล้วแต่ทำให้นักตกปลาอยากสัมผัสอยากได้มันมาครอบครอง ขอให้เจอรอกหยดน้ำคู่ใจ สวัสดีครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Shopee Lazada และร้านเหยื่อปลอมน้องใหม่ ทีบีลัว ทาง TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ